วันนี้จะมาพับ fidget toy นะคะ เป็นกระดาษกระเด้งกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ กระดาษที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตรนะคะ ไปเริ่มพับกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือพับครึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพับครึ่งนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ พับด้านนี้เสร็จนะคะ ก็ กลับกระดาษนะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับ ครึ่งของครึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระดาษนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกระดาษอีกฝั่งหนึ่งพับเหมือนเดิมนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ของกระดาษนะคะ พับทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้กระดาษมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับ ลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ครึ่งหนึ่งของกระดาษนะคะ ตามแนวที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ แล้วพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมลงมาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ พับทั้งหมดเลยนะคะ สี่มุมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลี่กระดาษออกมานะคะ โอเคค่ะ กลับกระดาษค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กระดาษมาในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพับกันต่อนะคะ เราจะเอากระดาษเนี้ยนะคะ เข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะ นี่นะคะ เอากระดาษเข้ามาสองฝั่งแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็พับนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดสี่มุมนะคะ ทำแบบเดียวกันเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ พับ ครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ พับเข้าไปด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับทั้งสี่มุมนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ fidget toy นะคะ เป็นกระดาษกระเด้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะวาดเป็นรูป Minecraft นะคะ ที่เป็นที่ ฮิตกันชอบกันของเด็กๆนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกๆของเรานะคะ fidget toy เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์คลายเครียดอีกแบบนึงนะคะ fidget toy เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ เป็น pop it เป็น spinner หรือเป็นอะไรต่างๆเนาะ แต่วันนี้นะคะ คุณแม่ก็มาพับเป็นกระดาษที่กระเด้งได้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พับไม่ยากนะคะ ลองเอาไปเล่นกันดูนะคะ ค่ะ นั้นวันนี้คุณแม่อ่อนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ